อาจารย์ต้นไม้ครับ พนักงานคนหนึ่งเนี่ยทำความผิดซ้ำเดิมตลอดเลยหลายครั้งแล้วแต่ว่านายจ้างไม่อยากไล่ออก
เป็นปัญหาที่
แต่ อืม
น่าคิดมากนะครับหนึ่ง ถ้านายจ้างรู้อ่ะแล้วคุณไม่ลงโทษอ่ะ ระวังความผิดนั้นน่ะมันกลายจะมันจะกลายเป็นไม่เป็นความผิดไปเลยถ้ามีหลักฐานว่าคุณรู้แล้วคุณไม่ลงโทษ สองถ้าคุณจะลงโทษมันก็เสียบุคลากรไปนะครับอันเนี้ยผมว่ามันต้องได้รับข้อเท็จจริงอะไรมากกว่านี้ที่จะมาบริหารแต่เป้าหมายอ่ะทำยังไงให้พนักงานไม่ทำผิดได้ไหมอ่ะ วันนี้ผมว่าอาจจะต้องมานั่งปรับเรื่องระบบการประเมินเนาะ ทำผิดกับไม่ทำผิดสุดท้ายก็ได้โบนัสได้ขึ้นเงินเดือนทุกอย่างสวัสดิการได้กับทุกคนตรงนี้แหละครับปัญหา ท่านต้องสร้าง passion ให้พนักงานอยากเก่งอยากเติบโตการที่ทำผิดมันต้องส่งผลเอฟเฟกต์กับสิทธิ์ของเขาในโอกาสได้รับสวัสดิการหรือโบนัสขึ้นเงินเดือน ไปโฟกัสกับการสร้าง passion ให้พนักงานอยากเก่งอยากเติบโตผมว่านี่คือคำตอบสุดท้าย
โฟกัสลงทุนเพิ่มความรู้ เรียนรู้อบรมสัมมนาวางระบบ ที่จะทำให้ท่านเงินเดือนเพิ่ม เติบโตอย่างก้าวกระโดด แล้วพบกันในงานสัมมนา